안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคลิปใหม่ล่าสุดเลยจากเบมอนนะครับใน IG แล้วก็ใน TikTok นั่นเอง วันนี้เนี่ย BABYMONSTER เขาปล่อยคลิปใหม่มานะครับเป็นคลิปของชิกิต้าฮารัมแล้วก็รุกะสามสาวเนี่ยน่าจะถ่ายเล่นกันก่อนที่จะอัดคลิปนะครับ Challenge เพลงโบนาโบนาในตอนแรกที่เราเห็นกันไปแล้วนั่นเองกับการเต้นแบบเท่ๆเลยของทั้ง 3 คน สาวหัว 3 สีนะครับจาก BABYMONSTER ที่เปลี่ยนลุคมาเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะได้เห็นสีผมที่ชัดขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับชิกิต้าเนี่ยจะเป็นสีบลอนด์แล้วก็เหมือนจะเป็นออกชมพูชมพูหน่อยๆนะครับส่วนฮารัมเนี่ยเหมือนจะเป็นสีเทาม่วงๆไปเลย สวยมากๆนะครับของรุกะนี่ก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมเลยนะครับสวยจริงๆ 3 คน 3 สีที่เปลี่ยนสีผมเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้เนี่ยชิกิต้านะครับรับบทเป็นคนถ่ายเลย แล้วก็เดินมาทักฮารัมนะครับก่อนที่จะให้ฮารัมเนี่ยร้องเพลงโชว์สักหน่อย ซึ่งงานนี้เนี่ยฮารัมเอาอีกแล้วนะครับทุกคนโชว์พลังเสียงแล้วก็บรรยายเสียงแบบว่าสวรรค์สวรรค์สุดๆเลยเป็นเสียงที่ฟังแล้วเนี่ยขึ้นสวรรค์ได้เลยนะครับทำเอาชิกิต้าเนี่ยอึ้งมากๆจนต้องเรียกพี่รุกะเนี่ยให้มานั่งฟังฮารัมร้องเพลงด้วยกันจริตการเรียกเพื่อนเรียกพี่ของชิกิต้าเองเนี่ยก็คือเกินต้านมากๆนะครับ inner แรงขั้นสุดรับบทน้องสาวที่อยากโชว์ความสามารถของพี่สาวตัวเองมากๆ จนต้องเรียกพี่ใหญ่มาฟังมาดูกันเลยว่านี่มาฟังพี่ฮารัมเขาร้องเพลงสิ ดูสิว่าเสียงแบบว่า เหมือนมี auto-tune อยู่ในคอตลอดเวลาเลยนะครับเป็นคลิปที่ไม่ได้มีอะไรมากแต่เราเนี่ยได้เห็นถึงความเก่งของการร้องเพลงฮารัมแบบอยู่ๆร้องได้เลยเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็การแสดงที่เป็นชิกิต้าการละครมากๆ และก็ความสวยนะครับของรุกะที่เข้ามาถึงแม้จะซีนน้อยกว่า แต่ว่าเด่นมากๆนะครับสามสาวเขาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากเลย กับแก๊งผมสามสีนี้จาก BABYMONSTER นะครับแอบกระซิบว่าคลิปนี้เนี่ยแต่ละคนคือสวยมากๆ ออร่าของคนจะได้เดบิวต์เนี่ยมันแรงจริงๆนะครับชิกิต้าเองเนี่ยแต่งหน้ามาจัดเต็มเลยฮารัมเองก็สวยมากๆ ยิ่งมาเจอกับผมสีที่เข้ากับตัวเองแล้วด้วยรุกะเองเนี่ยสะพรึงเลยนะครับกับความสวยในสาวผมแดง ใครที่ได้ดูคลิปเด็กๆ BABYMONSTER 3 คนแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า อึ้งกับเสียงของฮารัมไหมอึ้งกับความสวยทึ่งกับความสวยของสาวทั้ง 3 คนจาก BABYMONSTER กับแก๊งสีผมมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบลมอนเนี่ยเดี๋ยวเรารีบนำมาแชร์เลย คลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง